มันสูงถ้าตาม้
โอ
หลักแท้ๆนี่เขาห้ามตัด
ครับ
อ่าเพราะว่า
อันนี้อาจารย์ต้นยังเนี่ย
อันนี้มันเป็นไม้ทั้งในภาคเหนือครับเห็นไอ้พี่น้องเพิ่นเอามาฝากก็เลยปลูกงามอยู่
เป็นไม้ดอกตีอาจารย์
เป็นไม้ดอกครับเป็นไม้เคี้ยเป็นเครือเป็น้เถา
เป็นไม้เคี้ยเป็นเทาเนาะโอ นี่ครับลงมือเฮ็ดเองผู้เดียวบ่ติครับอาจารย์นี่
เออ เออครับผม
ครับ นี่ก็ผักหวานอีก
ผักหวานอ่าอันนี้ผักหวาน
เอ๊ผักหวานเอาแบบใดมาปลูกอาจารย์คืองามแท้
อันนี้ซื้อเพิ่นจริงตอนเพิ่นอ่าจริงตอนตอนนี้ไหมอันนี้ข้อนี้แหละครับนะ
โอ้ซื้อจริงตอน โอ้บ่แตกน้ำเจ้า
อ่านี่จริงตอนคันเจ้าของปลูกเนี่ยครับน้อยๆนะเอาพันธุ์น้อยๆมา
เนี่ย โอ้นี่ซื้อน้ำตลาดนัดตี
<laughs> อ่าตลาดนัดครับ
อันนี้เป็นจริงตอน
<laughs> จริงอันนี้จริงตอนเขา
อ่าไปชมไปเรื่อยพี่น้องโอ
จริงตอนเขาได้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 ไว้
้ ครับอันนี้มองนั่งเล่นตีอาจารย์เนี่ย
ได้กินไว้ ได้ครับผม
นี่มองนั่งเล่นตี
มองนั่งเล่นครับอ่าอ่านั่งเล่นนั่งเสาเสาเมีย
โอ้เอา ทั้งนี้ก็บ่อปลานิลแล้วนี่ก็ผักหวานอีกแล้ว
อ่านี่ก็ผักหวาน
ครับนี่ก็กินบ่เบิดนี่เนาะอาจารย์
อ่าอันนี้แวนอันนี้อ่า
นี่ต้นน้อยมัน
ต้นน้อยมันปลูกไว้แซมกับต้น้ไม้
โอ มีน้ำออกซิเจนให้ปลาพร้อมดีครับเนี่ย
ไอ้นี่น้ำบ่แม่นนะน้ำจากน้ำโซลาร์เซลล์ให้มันตกลงมาซื้อเป็นการเฮ็ดออกซิเจนให้มันพร้อมนะ
โอ้ ครับ โอ้นี่ครับ ไหนๆก็เพิ่มน้ำแล้วบ่อาจารย์
เออเพิ่มน้ำแล้วกันเลย
ทั้งพูดเป็นฟาร์มควายงามแล้วได้พี่น้องคอกควายงามแล้วพี่น้อง
อ่าครับผม อ่า อันนี้
ไปครับชม อันนี้ยังไงอาจารย์
อันนี้บักขามเทศนี่ก็
ขามเทศ
ของไอ้เออโคราชนะที่
โอ้พันโคราชโอ้เฮ็ดเป็นอุ้มส้มร่มตีอาจารย์ไปมันย่อยใส่หัวคนตีเนี่ย
ไอ้ ครับให้มันนั่นทางเที่ยวรถมาก็ให้มันได้จอดน้ำมันี่เนี่ย
นี่ โอ้ได้จอดเป็นโฮมเนาะ
ค่าจอดเป็นโฮมอ่า
เพราะว่าอันนี้ครับมันหนักมันสิลงที่เห็นบ่อาจารย์
นะครับ
โอ้ทั้งนี้ก็มีน้ำอีกเดียวตีอาจารย์เนี่ยอืม
เออ อ่ามีน้ำครับมีน้ำเอออันนี้ปลูกผักกระโตผักกั้นจอง
ปลูกผักปลูกมีไปเรื่อยเนาะ ผักกั้นจอง
อ่าผักกั้นจองแต่ว่ามันน่ะ
เน้น
ที่แรกเต็มเบิดแล้วครับมันต้องส่งไอ้น้ำท่วมเนี่ยมันตายครับอ่า
ครับมันก็เลยตายน้ำท่วมดี
อ่าน้ำท่วม
โอ้ผักกั้นจองเนี่ยพี่น้อง
อ่า อันนี้กั้นจอง
เน้นปลูกผักกินเองกันว่าอาจารย์บน
อ่าผักกินเองบ่มีสารเคมีครับสารบ่มีสารเคมี
บนเน้นขายแม่นบ่ครับ ครับ อ่าอันนี้อย่างอาจารย์ต้นมะเงาะด้วยนี่แม่
อันนี้ต้นเงาะครับนะแถวนี้เงาะ
มาดมะเงาะกับมีพี่น้อง
อ่านี่เงาะเงาะได้กินแล้วครับนะ
โอ้ปลูกจากปีครับเงาะได้กินไหน
อ่าปลูกไอ้เอ้า ประมาณสามปีอ่าสามปีได้กินครับสามปี
สามปีได้กินเลย ปานเงาะเราได้กินแล้วเด้พี่น้องแต่ว่าทุเรียนรุ่น
อ่า ว่าเงาะมีแล้วปลูกได้กินแท้ๆนะแถวบ้านเรามี
เงาะได้จากต้นครับอาจารย์เนี่ย
อ่าประมาณสิบต้นนี่แหละครับมันใหญ่ไปหลาย
โอ้กินบ่เบิดเนาะ
หลายอยู่หม่องหลายแก่เนี่ยครับ
อ่าลอกสองนี่เป็นอย่างนี้อาจารย์มาเคียบ
อันนี้ น้อยนา
น้อยนามาอาจารย์ออกมาพี่
อ่าไว้แล้วนะ
ไหวแล้ว โอ้หมาว่าทันบังเงาะพี่แม่ครับต้นหนึ่งแม่
กำลังมี เอ่อบักเงาะ
ทั้งนี้แม่นเบิดตีอาจารย์ของเจ้าเบิดตีเนี่ย
ครับแมนวัดครับนะ
ทั้งนี้ได้สนอย่างครับนี่
อันนี้เป็นไอ้ ไม้ยืนต้นครับนะ
ไม่ยืนต้นโอ้ไม่ใหญ่
เอ่อมีต้นยางต้นไอ้ เอ่อเนี่ยก็เลย
ต้นยางต้น อย่างบุญน่ะต้น
เอาที่มันแข็งๆอ่ะตรงนี้พยุงอ่า
ต้นพยุงบ่ ต้นพยุง
ไม่ยางไม่พยุงครับ
ทางนี้ก็มีอีกสองบ่อที่อาจารย์
ไม่สัก นะครับ
เลี้ยงปลาคือเก่าที่สองบ่อนี่
เลี้ยงปลาครับเลี้ยงปลาอันนี้ปลาดุกครับ
บ่อนี่ปลาดุก
อ่าบ่อนี้ปลาดุกเออ
โอ้มันอยู่มาอยู่คุมแท้อาจารย์มันสิบ่ไปน้ำน้ำหรือคือบ่
บ่ว้ายน้ำมากนี่ว่ามันตาม
บ่เอาม่วงขันไว้
อ่าตามถนนนี่เขาเจ็บกันแซวซาวนะ
ปลาดุกมันเป็นปลาที่เหมือนกับปลาคอนนะ
ครับแม่นอยู่
โอ้เจ้าต้องเอามุ้งมาขันไว้เลยอาจารย์มันนี่
เออ เออ
มุ้งกับว่าอยู่ได้เอากระเบี้ยงหมดเลยอาจารย์
แม่นบ่อยู่ปลาเข็งโอ้ยลอย
มันที่มันที่เกาะมุ้งขึ้นเลยเด้ปลาดุก
ว่าน้ำน้ำครับแม่นอยู่
โอ้ผลครับสนไม้ผลสน
อ่าปลาครับอ่า
อ่าผลไม้เราก็หลายชนิดแต่ว่านี่แม่อาจารย์นี่แม่
อ่า ครับ ครับ
ที่แน่เราเน้นมะพร้าวน้ำหอมล่ะครับนี่
อ่าครับมีบักพร้าวบักม่วงบักม่วงไอ้พวกบักม่วงอาทูอีทูบักม่วง
ม่วงก็หลาย ครับ
อ่าแดงจักรพรรดิ
ปาด
แล้วก็ บักม่วงเขียวใหญ่
ปาด
อ่า
ขันไม้ย้ำหน้ามะม่วงที่จังเนาะอาจารย์เนาะ
โอ้จังครับบักม่วงคัก
อันนี้ก็เป็นกระท้อน อันนี้ผมมามาทายควายแต่ว่าเห็นสวนเราก็เลยขอทายสวนพ่อเนาะอาจารย์
ครับ อันนั้นต้นบักเบนครับเบนไงเนี่ยเออเออมีบักเบน
ต้นบักเบนก็มีอีก ปาด
หน่วยไงต้นนี้แถวนี้ที่เป็นไอ้ ลิ้นจี้นะครับว่าอ่า
ลิ้นจีก็มีอีกพุ่นน่ะไหนๆพุ่นน่ะ
อ่าลิ้นลิ้นจี้นี่ประมาณเอ่อฮะ
มันท่านเป็นหน่วยบ่ครับอาจารย์ หมากลิ้นจี
หัวสิปลูกครับปลูกปีกายน่ะ
ของญี่ปุ่น อันนี้ยังอาจารย์ต้นยางพารามาโยงได้เนี่ย
อ่าอย่างพาราครับตั้งแต่สมัยเลี้ยงควาย
เจ้
เออเลี้ยงงัวที่แรกนะครับรุ่นบอยอุบลสมัยดังๆ
พวก
แต่ก่อนมีพ่อพันธุ์ด้วยกัน
โอ้แต่ก่อนเจ้าก็เลี้ยงงัวคือกัน
ครับเลี้ยงโอ้ลูกบอยอุบล
อ่ามีผักบุ้งพร้อม
อ่า
มีหมากลำไยหมากม่วงหมากลิ้นจีมีกล้วย
อ่า โอ้
โอ้ยอาจารย์โลภปุ๋ยแท้ครับแม่ <laughs> ขาวอ้างล่างนี่ปุ๋ยอย่างเนี่ย
แล้วหัวชีวาน
โอ้ต้นทุเรียนด้วยนี่แม่อาจารย์
ต้นทุเรียนเออทุเรียน
ปาดนี่ครับทุเรียนหนึ่งในสี่ห้าต้นที่รอดทั้งหมดครับนี่
เออ นี่ที่รอด
โอ้นี่พี่น้องทุเรียนภูเขียวก็สิได้กินหน่วยได้พี่น้อง
เออที่ได้กินนี่ดอกคันมันรอด
เงาะภูเขียวได้กินแล้วเงาะภูเขียวเนาะอาจารย์เนาะ
นะครับผมเงาะนี่ได้กิน
เงาะภูเขียวได้กินก้อนหมูเลยบ่อาจารย์ของภูเขียวเนี่ยหือ
ครับเดี๋ยวว่ามันอยู่อันนั้นอยู่
โอ้เดี๋ยวมันเป็นหน่วยปีหน้าเป็นหน่วยย้ำได้อาจารย์วันนี้มาจอบเบิ่งหน่วยหมังเงาะ
เออลิ้นเจีย
ครับ
โอ้บ่ทันได้นั่นเด้อ
บ่อันหมากเงาะหมากเงาะ
บ่ทันได้เป็นบ่ทันเป็นแต่ว่านี่
หมากเงาะแม่
อันนี้คือสิแม่นลำไยแล้วเนี่ย
นี่ลำไย
อันนี้ลำไยอันนี้
อืมนี่หมึกส้มโอ
สมโอ
อันนี้ก็หมากหมากเงาะตีจันเนี่ย
ครับมากเงาะอันนี้ต้นใหญ่กว่าหมู่อ่า
ป้า มันมันมันเป็นเดือนใดก็อาจารย์หมากเงาะ
เอ้ามันหัวสิวายได้ล่ะ
ที่
ครับ
ผมต้องเบิ่งย้ำใดเพิ่นเอามาขายอยู่ตลาดแล้วเนาะแม่นบ่
อ่า อ่า ครับนะครับในช่วงช่วงเดียวกัน
มันดกบ่อาจารย์หมากเงาะ
ฮะ
มันดกบ่
ไปกับบ่ไข่ดกวันไหนเพราะว่ามันเริ่มเริ่มเป็นแน่กับไข่เติบอยู่นะครับปีสองปี
มันก็เป็นปีแรกเจ นี่ก็กระท่อนใหญ่
กระท่อนไงครับ
ปอดแม่นเบิดโดพุ่นเหมือนผลไม้ล่างไม้
ส่วนมากก็ ครับเออ
นี่ได้กินเองแต่ว่าหม่องที่ว่างก็ปลูกหญ้าให้ควายอีกคือเก่า
ปลูกหญ้าควายให้เขาว่าจะ
ครับ
ว่าจะว่างร่องกลางนี่แม่นหญ้าเบิดเออ
ส้มโอเป็นหน่วยแล้วพันธุ์หยังอาจารย์ส้มโอนี่
เออมันเป็นท้องดีวะแต่ว่าลุงมันหลายๆผมไม่ได้ปิดทิม มันก็เลยเป็นดกดกเหล่าน้อยมันบ่ใหญ่ครับต้อง
ครับ มันเป็นปีแรกบ่ครับ
โอ้ปีที่สองแล้วนะอันนี้ปีสองแล้วล่ะ
เนี่ย อืมอ่ะ
ครับ
พาดเบิ่งพี่น้องดูครับเบิ่งของเราดู
ครับ
ในเนื้อที่สิบไร่แล้วก็เน้นมีผลไม้ทุกอย่าง
<laughs> ครับ ปลูก ปลูกทุกอย่าง
ปลูกทุกอย่างที่คิดว่าอยากกินเนาะอาจารย์เนาะ
<laughs> ครับผม
พวกพี่น้องก็มองที่ว่างแล้วก็ปลูกหญ้า
<laughs>
หญ้ามีประโยชน์เด้ครับนี่คันแม่นหกแท้อาจารย์ก็ตัดไปงัวให้ควายเบิดเนาะ
ครับ การให้ ว่า <laughs> ครับผม
พูดแม่ครับมันบ่ได้ทิ่มเด็กอย่างเนาะของเจ้าแม่
อ่า อ่า ครับ ครับ
กล้วยก็ห้อยโละแล้วติเนี่ยอาจารย์
ครับแล้วไอ้มันส่วนมากว่านั่นก็ตัด ตัดแน่
อืม อาจารย์คิดจังได้เฮ็ดไหวครับเฮ็ดผู้เดียวติ
แล้วก่อน ก็ลูกซ้ายซอยน้ำครับลูกซ้ายซอยน้ำแต่แม่บ้านแล้วก็ขยันครับแม่บ้านก็เป็นครูกันละ
อืม ครับโอ้ นี่บ้านก็ขยัน
อ่าเกษียณปีนี้ละแล้วเดือนหน้าแล้วก็
โอ้แล้ว
<laughs> เกษียณแล้วละ
แล้วเป็นเกษตรกรวันหยุดอยู่ติช่วงนี้
เออว่าเป็น เกษตรกรวันหยุดแต่ก่อนนี่พาลูกพาเต้าเขา
ครับ
ป้าอ้อยย่างเดียวแต่ก่อนอ่า
โอ้
อ่าส่วน
บัดนี้ล่ะเราสิได้เป็นเกษตรกรเต็มขั้นแล้วเนาะอาจารย์บัดนี้
เต็มคันแล้ววัน
รออีกปีหนึ่งก่อนเนาะบัดนี้
ครับผม
โอ้บรรยากาศสวนอาจารย์ก็เป็นตาอยู่เนาะ
ครับ
ท่ามกลางป่าอ้อยเบิดน้นแม่อาจารย์
อ่าท่ามกลางป้าอ้อยเออ
บ้านเมืองเพิ่นเฮ็ดอ้อยเบิดเจ้าคือได้เฮ็ดสวนแนวแปลกกว่าหมู่แท้อาจารย์
อ้อย อ้อย เอ่อเพราะว่า ปีนั้นเอ่อเฮ็ดอ้อยคือกันวันนี้มันขาดทุนหลายราคาถูก
ครับ โอ้มันราคาถูก
อ่าก็เลยว่า
ครับ
ต้องเฮ็ดอย่างละโละมันออกทางหน้าปลูกแนวใดแนวหนึ่งให้ เจ้าของกิน
ครับ
ดอกก็เลยได้ปลูกนี่
อันนั้นนี่อาจารย์คอกหยังน่ะ
อันนี้คอกไก่ครับแต่ก่อนเป็นคอกหมูเดี๋ยวนี้ก็เซาเลี้ยงหมูก็เลยมาเลี้ยงไก่
คอกไก่ โอ้ เลี้ยงไก่ไก่พื้นบ้านเฮานี่บ่ครับ
ไก่พื้นบ้านครับ
อืมเนี่ยพี่น้องเบิ่งดูครับสวนเราอ่ะ
เป็นคอกไก่ อ่า
อันนี้เด้อาจารย์มีหยังเนี่ย
อันนี้ไอ้ไว้แมลงวันท้องจับแมลงวันท้อ้ง
โอ เนี่ยไว้ดักแมงวันทอง
อ่าเวลาบักม่วงบักอย่างมันนั่นก็
โอ้
แมลงวันท้องหลาย
อาจารย์สอนวิชาเกษตรบ่เนี่ยครับ
อ่าบอครับ ทุกวิชา
สอนทุกวิชา
อ่าครับถ้าถ้าถนัดนะ
โอ
อ่าถ้นัดกับเอกเจ้าของได้อาจารย์สามก็คือคณิตศาสตร์
โอ้อาจารย์สอนคณิตศาสตร์
อ่าแต่ว่าคณิตศาสตร์แต่ว่าได้ดีเด่นนี่ไปแข่งระดับประเทศเนี่ยระดับภาคระดับประเทศเนี่ยแม่นปฏิมากรรมนูนต่ำนูนสูง
โอ
เออ้ได้ไประดับประเทศสามปีซ้อน
ครับ
ครับ
อาจว่ามันอาจารย์เป็นเก่งด้านการเกษตร วันนี้ยังไม่เฮ็ดเกษตรเก่งอีกดิอาจารย์
<laughs> ใจมากใจมากครับพ่อแม่ก็เฮ็ดเกษตรอยู่มาแต่ใดก็เลยนั่นครับ
สิบ่ได้เกษตรกรดีเด่นของอำเภออีกหรือท่านอาจารย์เนี่ย ท่านมีคนมาเบิ่งบ่ครับระดับ
<laughs> ก็ บ่บ่ครับเพราะว่าบ่ คนบ่ใครรู้จักนะครับ
ที่โอ้ยผมลงคลิปไปวันนี้ละ
อ่า เอ่อก็บอกว่าถือกันนั่น
เกษตรเพิ่นสิเข้ามาแล้ววันนี้เพิ่นเห็นงามเพิ่นสนับสนุนแล้วเนาะอาจารย์เนาะบัดนี้
<laughs> ครับ อ่าครับแต่ว่า ลูก
โอ้นี่เขตแดนเจ้าติอาจารย์
ครับแดงครับน้องอันนี้เป็นที่เก่าของปู่
อืม ครับ
เอ่อเลยซื้อไร่คุณปู่ละเพราะว่าอันนี้ผมได้สิบน้องได้เจ็ด
โอ้ไร่คุณปู ครับ ผู้ใดสนใจอยากมาเยี่ยมมายามอาจารย์ให้
อ่า
เกษตรกรมาเยี่ยมชมได้บ่อาจารย์
เอ่อ อ่ามาได้ครับแห้งดีครับอยากให้พี่น้องมาเบิ้ง <laughs> ว่าปลูกจังไดเฮ็ดจังได
ครับมา มาเบิ่งควายงามน้ำก็ได้เนาะอาจารย์เนาะ
เอ่อกับเบิ่งงานเฮาเฮ็ดแต่ว่าส่วนมากก็ตอนนี้หน้าฝนเนาะหก
ครับ
อ่าหกอยู่
โอ้ถือว่าเปลี่ยนได้เนี่ยอาจารย์
อ่า
<laughs> เรามีควายกินหญ้าให้เนาะอาจารย์เนาะ
<laughs> ครับมีค่อยกินหน้านะครับ
เอาสุดท้ายนี่ให้อาจารย์ฝากเบอร์โทรเพิ่นเนี่ย
อ่าค่ะท่านี้ก็ขอฝากพี่ฝากน้องด้วยครับเด้อ
ครับ
อ่าเรื่องการเกษตรอยากมาเบิ่งก็ได้หรืออยากมาทับควายนะครับ
ครับ
เจ้าแสนเพชรเพราะว่าก็เลี้ยงควายน้ำ
ครับ
อ่าก็มาได้บ้านโนนโจดนะครับ
ครับ
อ่าหมายเลขโทรก็ อ่าศูนย์ แปด เก้า แปด หก สาม ห้า ห้า แปด ห้าครับอ่าไร่คุณปู่ลุงมหานะครับ
ครับ
ผมก็สวัสดีแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเราชมนะครับสวัสดีครับ